ก็บอก
อันนี้คือกระเบนธงเหรอฮะ
ใช้ยากระเบนธง
หลวง ชื่อเป็น
ใช้ยากระเบนธง
พระอะไร
มันโดนแทงมันไม่เข้าก็เลย
หลวงพ่ออะไรหลวงพ่ออะไร
แทงในเงี้ยปลากระเบน หลวงพ่ออยู่
หลวงพ่ออยู่
วัดบางเสร่
อ๋อหลวงพ่ออยู่วัดบางทะเล
อยู่ติดหลวงพ่อปานวัดบางเฮีย
อ๋อได้ฉายาเป็นกระเบนธงเพราะเอาหางกระเบนแทงไม่เข้า
กระเบนธงเนี่ยผม มาตอนอายุ72ผมฉีดยาไม่เข้าที่อาบากร หมอพระออก
โหศักดิ์สิทธิ์นะ เรื่องเล่ามหัศจรรย์เมื่อวันวาน ตอน อริยะโลกที่6หลวงพ่อทองอยู่จันทสาโร สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรายการเรื่องเล่ามหัศจรรย์เมื่อวันวาน หากท่านชอบเรื่องเล่าแปลกๆมหัศจรรย์ที่เคยเกิดขึ้นแล้วในอดีตที่ผ่านมาขอทุกท่านได้โปรดช่วยกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อทางรายการของเรามีตอนใหม่ๆออกสู่ระบบของ YouTube เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดโอกาสในการรับชมเรื่องราวดีๆก่อนใคร และอย่าลืมกดไลค์และแชร์คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องรายการของเราด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง วันนี้ผู้จัดขอพัก การเล่าเรื่องจากท่านภิกษุนิรนามกันไว้ชั่วคราวก่อนนะครับเพื่อมาเล่าถึงพระเครื่องของเกจิอาจารย์ท่านหนึ่งที่ท่านมีชื่อเสียงเกียรติคุณทางด้านพุทธาคมที่เมื่อเราได้รับฟังเรื่องราวความเข้มขลังของพระเครื่องที่ท่านสร้างจากปากของคุณตาที่เราเคารพนับถือท่านหนึ่งแล้วเราเกิดศรัทธาจนต้อง กลับไปค้นคว้าหาข้อมูลจากแหล่งต่างๆจึงได้ทราบว่าเพราะว่าท่านมีครูบาอาจารย์ที่ดีเยี่ยมนี่เอง จึงทำให้ท่านดีตามครูบาอาจารย์ของท่านไปด้วยโดยปริยาย จากไตเติ้ลไฮไลท์ของคลิปตอนนี้เป็นตอนที่ผู้จัดรายการได้มีโอกาส สนทนากับคุณตาประชุมขออนุญาตสงวนนามสกุลของท่านไว้นะครับ ท่านเป็นศิลปินกลองยาวอาวุโสในพื้นที่ที่ท่านได้เล่าถึงประสบการณ์ ความเข้มขลังของพระเครื่องรูปเหมือนของหลวงพ่อทองอยู่จันทสาโร รุ่นกระเบนธงแห่งวัดบางเสร่คงคาราม ที่ท่านเล่าว่าในตอนที่ท่านอายุราว72ปี ปัจจุบันนี้ท่านอายุ93ปีแล้วนะครับท่านได้ไปนอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลทหารเรือก็คือโรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์ที่สัตหีบจน วันหนึ่งเมื่อถึงเวลาที่ต้องฉีดยานะครับหมอก็จะมาทำการฉีดยาให้แต่ปรากฏว่าเข็มฉีดยาไม่สามารถแทรกผ่านผิวหนังร่างกายของคุณตาเข้าไปได้เลยจนกระทั่งคุณหมอแปลกใจนะครับคุณตาเห็นดังนั้นก็เลยนึกขึ้นได้ว่าท่านลืมอาราธนาพระที่คล้องคอออกมาเสียก่อน ท่านก็เลยรีบทำการอาราธนาพระออกมาไว้ด้านนอกหลังจากนั้นคุณหมอก็สามารถฉีดยาได้ตามปกติ จนท่านหายป่วยและออกมาใช้ชีวิตตามปกติจนปัจจุบันนี้นะครับ พระเครื่ององค์นี้เป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อทองอยู่จันทสาโร รุ่นกระเบนธงสาเหตุที่เรียกรุ่นนี้ว่ากระเบนธงที่ฟังจากคุณตาท่านว่าน่าจะเกิดจากการที่มีลูกศิษย์ของท่านนะครับที่ครองพระเครื่องรุ่นนี้แล้วถูกทำร้ายด้วยเงี่ยงปลากระเบนแต่ไม่สามารถระคายผิวหนังได้นะครับก็เลยทำให้พระเครื่องรุ่นนี้ดังและเป็นที่แสวงหาของผู้นิยมความเหนียวคงไว้ป้องกันตัวนะครับ เมื่อพูดถึงเรื่องของเงี่ยงปลากระเบนแล้วสำหรับคนที่อยู่ในจังหวัดที่ห่างไกลทะเลทั่วไปก็คงจะไม่มีโอกาสได้รู้จักนะครับแต่คนในแถบจังหวัดชายทะเลในรุ่นก่อนๆเก่าๆนะครับจะรู้จักกันดีนะครับ โดยเฉพาะในแวดวงของนักต่อสู้นักบู๊ทั้งหลายนะครับแถบจังหวัดชายทะเลนะครับมักนิยมเอาเงี่ยงของปลากระเบนมาทำอาวุธต่างมีดปลายแหลมเพื่อใช้ในการป้องตัวกันนะครับ พูดมาถึงตอนนี้ผู้จัดขอออกตัวก่อนนะครับว่าเราไม่ได้มีจุดมุ่งหมายที่จะให้ผู้ชมหลงติดในวัตถุมงคลใดๆนะครับนอกจากต้องการให้มองไปที่ตัวต้นของความศักดิ์สิทธิ์ก็คือพระเครื่องที่ผ่านการประจุพลังพุทธคุณ ที่ผ่านสื่ออักขระโบราณและจิตนะครับตรงนี้ขอเน้นว่าเป็นจิตที่มีกำลังของผู้ที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างดี อย่างหลวงพ่อทองอยู่รวมกับพลังจิตของครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาอย่างกลมกลืนจึงทำให้วัตถุมงคลหรือพระเครื่องนั้นเกิดอานุภาพในทางคงกระพันได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ ครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อทองอยู่มีใครบ้างเดี๋ยวเรามาลองติดตามรับชมรับฟังกันจากประวัติของท่านนะครับหลวงพ่อทองอยู่ท่านมีนามเดิมว่าทองอยู่นามสกุลบุญเรืองท่านเกิดที่บ้านบางเสร่บิดาของท่านชื่อพึ่งมารดาของท่านชื่อหุ่นนะครับท่านเกิดเมื่อวันที่ 15 มกราคมปีพุทธศักราช 2430 ตรงกับวันอังคารขึ้น 14 ข้ามเดือนอ้ายปีชวดท่านมีพี่น้องร่วมสายโลหิต 8 คนนะครับในสมัยเด็กๆครอบครัวของท่านได้อพยพไปทำมาหากินอยู่ที่ตำบลบางเหี้ยหรือคลองด่านอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับครั้นพออายุครบบวช ในปีพุทธศักราช 2450 ท่านก็ได้อุปสมบทณวัดโคทาวรีหรือวัดบางเหี้ยคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการโดยมีพระครูพิพัฒน์นิโรธกิจนะครับหรือว่าหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยเป็นพระอุปัชฌาย์ ท่านได้อยู่ศึกษาพระธรรมวินัยและศึกษาทางด้านคาถาอาคมต่างๆจากหลวงพ่อปาน ในตลอดระยะเวลา8 พรรษา พร้อมได้ออกเดินธุดงค์ไปกับหลวงพ่อปานตลอดเวลา ครั้นเมื่อหลวงพ่อปานมรณภาพลงและหลังจากเสร็จพิธีพระราชทานเพลิงสรีระของหลวงพ่อปานแล้วท่านก็ได้ลาสิกขาตามโยมบิดาของท่านนะครับ กลับมาที่บ้านเกิดของท่านที่บางเสร่เพื่อช่วยประกอบอาชีพการงานต่างๆของบิดามารดาด้วยความขยันหมั่นเพียร จนกระทั่งมีครอบครัวนะครับ จนกระทั่งมีครอบครัวท่านก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ในเพศของฆราวาสเป็นเวลามากกว่า6 ปีจนกระทั่งในราวปี พุทธศักราช 2463 ภรรยาของท่านนะครับได้เสียชีวิตจากการคลอดบุตรคนที่3นะครับแต่ว่าตัวของบุตรเองนั้นปลอดภัยทำให้ท่านเกิดความสลดสังเวชใจจึงยกบุตรทั้งหมดให้เป็นบุตรบุญธรรมกับคนที่รับอุปการะแล้วท่านก็เลยเข้าสู่ร่มกาสาวพัสอีกครั้งหนึ่งโดยการเข้าอุปสมบทที่วัดบางเสร่คงคาราม โดยมีพระครูวรเวทมุนีหรือที่เรารู้จักกันในนามของหลวงพ่ออีเป็นพระอุปัชฌาย์นะครับและได้รับฉายาว่าจันทสาโร พออุปสมบทแล้วท่านก็อยู่จำพรรษาเพื่อศึกษาเรียนพุทธาคมต่างๆอยู่เป็นเวลาหนึ่งนะครับหลังจากนั้นจึงได้ออกธุดงค์ไปตามจังหวัดต่างๆตลอดภาคใต้ย้อนขึ้นมาทางภาคเหนือและก็กลับลงมาทางจังหวัดระยองและตราดนะครับเป็นเวลาหลายสิบปีนี่ แล้วจึงได้กลับมาจำพรรษาที่วัดต้นสังกัดคือที่วัดบางเสร่คงคารามอีกครั้งหนึ่งในสมัยที่ท่านพระอธิการแฝงโคสโกเป็นเจ้าวาดนะครับจนกระทั่งเมื่อ พระอธิการแฝงมรณภาพแล้วท่านจึงได้ปกครองวัดบางเสร่สืบมาจนถึงในช่วงที่ท่านออกธุดงค์รอนแรมอยู่นั้นนะครับ ซึ่งทำให้ท่านได้มีโอกาสศึกษาวิชาจากพระเกจิอาจารย์ต่างๆหลายท่านด้วยกันตั้งแต่การสร้างวัตถุมงคลและเครื่องรางของขลังตำรับโบราณจากหลวงพ่อปานในสมัยที่ท่านบวชครั้งแรกกับหลวงพ่อปานนะครับ ท่านได้ศึกษาวิชาสมถะและวิปัสสนากรรมฐานและก็รวมไปถึงการสร้างปลัดขิกจากหลวงพ่ออี ที่วัดสัตหีบนะครับ ท่านได้ศึกษาวิชาการทำพยัญและการทำตะกรุดกับหลวงพ่อนิดวัดท่ากงจังหวัดตราด เมื่อครั้งที่ท่านออกเดินธุดงค์มาทางจังหวัดนั้นนะครับต่อมาท่านก็ได้ศึกษาคาถาอาคมต่างๆจากหลวงพ่อโต วัดเขาซากกระโดนจังหวัดระยองจากคราวที่ท่านเดินธุดงค์มาทางระยองนั้นนั่นเองนะครับ และวิชาสุดท้ายที่ท่านศึกษาก็คือศึกษาวิชาจากหลวงพ่อดวง ท่านศึกษาวิชาจากหลวงพ่อดวงและหลวงพ่อพุ่มที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เมื่อครั้งที่ท่านดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดบางเสร่คงคารามนั้นท่านตั้งอยู่ใน เมตตาธรรมชอบความสงบมักน้อยและก็มีความสันโดษทุกสิ่งที่ท่านได้รับจากการถวายมาจากญาติโยมนะครับท่านมักจะนำไปสร้างถาวรวัตถุจนหมดสิ้นจนเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้าน จนร่ำลือไปทั่วทุกสารทิศและเนื่องจากการศึกษา สมถะและวิปัสสนามาจนเกิดความชำนาญมากนะครับดังนั้นในยามว่างๆจากภารกิจท่านจึงมักชอบไปนั่งภาวนาที่คอเขาปากทางเข้าบางเสร่อยู่เป็นประจำจนกระทั่งจนจุดนั้นกลายเป็นสถานที่กำเนิดของวัดสามัคคีบรรพตขึ้นในราวปีพุทธศักราช 2502 จบจนสร้างวัดสามัคคีบรรพตเสร็จท่านจึงได้กลับมาสร้างพระอุโบสถของวัดบางเสร่ต่อในปีพุทธศักราช 2514 แต่ยังไม่ทันได้แล้วเสร็จนะครับท่านก็มามรณภาพลงด้วยโรคชราใน วันที่ 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2516 เวลา 15:20 น.ที่โรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์สัตหีบจังหวัดชลบุรี รวมอายุของหลวงพ่อทองอยู่ได้ 86 ปีนะครับพรรษาอยู่ที่ 53 พรรษา ปัจจุบันสรีระของท่านยังคงบรรจุไว้ให้สานุศิษย์และผู้เคารพศรัทธาได้กราบไหว้บูชาณบนวิหารของวัดบางเสร่คงคารามตราบทุกวันนี้นะครับ ครับทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ของพระเครื่องที่เป็นผลมาจากจิตที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างดีจนควรค่าแก่การงาน จึงนำมาใช้ประโยชน์ทางโลกและสุดท้ายคือทางธรรมอันได้แก่การปฏิบัติให้จิตนั้นมีสติรู้เท่าทันอารมณ์และการปรุงแต่งของจิตนะครับที่พร้อมจะไหลไปกับสิ่งต่างๆทั้งกุศลและอกุศลภายในภายนอก จนในที่สุดแล้วถึงความอิสระ หรือพ้นจากสิ่งเหล่านั้นได้ความสิ้นไปแห่งวัฏสงสารย่อมมีแก่ผู้เดินทางมาถึงอย่างแน่นอนนะครับบัดนี้เวลาของทางรายการของเราได้หมดลงแล้วนะครับทางรายการของเราคงต้องกราบลาท่านผู้รับชมรับฟังไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นเดี๋ยวเรารอรับชมรับฟังจากสัญญาณกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับก่อนจากกันขอให้ทุกท่านมีความสุขความสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ